พาคุณผู้ชมไปติดตามราคาของไข่ไก่กันบ้าง ตอนนี้หลายพื้นที่ราคาไข่ไก่ปรับลดลงนะคะ ผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจของเราก็ลงพื้นที่ไปที่อุทัยธานีค่ะ พาไปที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอุทัยธานีนะคะ ก็พบว่าตอนนี้ราคาไข่ไก่ลดลงมามาก เมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ อย่างเช่น ราคาไข่ไก่เบอร์0ถึงเบอร์3ลดลงมาแผงละ3บาท เบอร์4แล้วก็เบอร์6ลดลงมาแผงละ5บาท แม่ค้าเขาบอกว่าฟาร์มไก่เริ่มมีผลผลิตไข่ไก่เยอะกว่าผู้บริโภค แล้วก็หลังจากที่ประกาศขึ้นราคาก็ส่งผลกระทบให้ไข่ไก่นั้นล้นตลาด นอกจากที่อุทัยธานีผู้สื่อข่าวของเราก็พาไปกันต่อที่นครราชสีมาค่ะ ไปตลาดแม่กิมเพงตรงอำเภอเมืองเลย ก็พบว่าราคาไข่ไก่มีการปรับราคาลงมา สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแผงละ 5 บาท อย่างเช่นไข่ไก่เบอร์0นะคะ จากเดิมที่เคยขายในราคาแผงละ 140 บาท ก็ลดลงเหลือแผงละ 135 บาทค่ะ
ลงแผงละ5 บาทอะค่ะ เหมือนกับว่าช่วงนี้มันเงียบแล้วไข่รู้สึกว่าไข่จะออกมาล้นตลาดหน่อย แล้วก็ คนไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยก็ทำให้ ไข่มันออกมาเยอะแล้วคนก็ไม่ค่อยบริโภคกันอะไรเงี้ยค่ะ
มุมหนึ่งแม่ค้าเขาบอกว่าถึงแม้ว่าราคาไข่ไก่จะปรับลดลง แต่ว่าประชาชนก็ยังไม่ค่อยมีกำลังในการซื้อนะคะ เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีนี่คือเป็นผลพวงที่เกิดขึ้นทำให้บรรยากาศจับจ่ายใช้สอยเงียบเหงาอยู่พอสมควรเหมือนกัน ส่วนสินค้าอื่นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะพริกแดงจินดาพบว่าปรับขึ้นสัปดาห์เดียวนะคะถึง10 บาท อันนี้เป็นเรื่องของราคาขึ้นแล้ว จากเดิมเนี่ยกิโลกรัมละ 130ถึง140 บาท ปรับเป็น 140ถึง150 บาท เป็นเพราะว่าสภาพอากาศแปรปรวนค่ะทั้งเรื่องของฟ้าฝนอากาศร้อนทำให้พริกเกิดโรคเชื้อราเน่าเสียจำนวนมาก
ครับ อืม
ชาวนาเขาก็เก็บผลผลิตได้น้อยนะคะ เกษตรกรบอกว่าผลกระทบเยอะเลย ส่งผลให้พริกขาดตลาดค่ะ จึงมีราคาแพงขึ้นตามความต้องการของท้องตลาดนั่นเองนะคะ
ก็สวนทางกันนะไข่ไก่ราคาลง
ค่ะ ลง
พริกนี่เหมือนจะยังไม่ค่อยลงเลยนะ
ไม่ค่อยเลยใช่เรื่อยๆ
ขยับขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนาะ
ร้อนแรงร้อนแรง
เรื่อยๆ ค่ะ
ร้อนแรง